ทำแกงเห็ดระโงกเหลืองแซ่บๆกินกันค่ะ สวัสดีค่ะพลอยพลอยใสสตอรี่นะคะ วันนี้พลอยจะพาพี่ๆทำแกงเห็ดระโงกเหลืองค่ะ เป็นเห็ดที่ออกตามธรรมชาตินะคะ ดอกงามงามบางดอกก็ยังตูมยังเป็นไข่อยู่เลยนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าหมดฤดูกาลแล้วนะ คิดว่าปีนี้คงไม่ได้กินแกงเห็ดระโงกอีกแล้วแหละ พอดีน้องที่รู้จักกันเขาโทรมาบอกว่า ยังมีพอแกงอยู่นะเห็ดระโงกอ่ะ ถ้าอยากกินก็มาเอาได้เลยน้องเขาเก็บไว้ให้นะคะ นี่ไม่ได้ไปเก็บเองเด้อใจจริงพลอยอ่ะอยากไปเก็บเองนะคะ อยากสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติที่แบบว่าหาเก็บเห็ดสดๆจากธรรมชาติเหมือนสมัยเป็นเด็กน้อยอะค่ะ ที่เก็บเห็ดออกตามธรรมชาติเนี่ยมีความสุขมากๆเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้สัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้มานานมากแล้ว แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ไปหาเก็บเนาะเพราะว่าเขาเก็บไว้ให้นะคะ ไปถึงก็เอามาแกงได้เลยก่อนที่จะเอาเห็ดไปล้างทำความสะอาดนะคะ ควรใช้มีดนะ ตัดออกตรงที่มีดินติดนะคะ ตัดออกให้หมดเล็มๆออกเนาะจากนั้นก็แช่น้ำเอาไว้นะคะ เวลาไปล้างทำความสะอาดก็ดินจะได้หลุดออกมาแบบง่ายๆนะ แต่ว่าเห็ดระโงกล้างง่ายค่ะ เพราะว่าผิวเขาลื่น ต่อให้เป็นดอกบานแบบนี้ก็ล้างง่ายค่ะ แต่ไอ้ที่ตุ่มๆเป็นไข่นี่ยิ่งไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ถูได้สบายใจไม่ต้องกลัวแตกเลยค่ะค่อยๆล้างไปใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ค่อยๆล้างถูทีละดอกทีละดอกค่ะ เพื่อความมั่นใจล้างสัก2น้ำ3น้ำนะคะ หรือจนกว่าน้ำจะใสก็ได้ค่ะ ตัดคลิปมาความยาวแค่3นาที แต่ความเป็นจริงล้างเห็ดไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะคะ ทุกคนคือล้างนานมาก แต่พอน้ำแรกผ่านไปน้ำ2น้ำ3ก็ง่ายแล้วค่ะ เพราะว่าดินที่ติดกับเห็ดหลุดออกมาหมดแล้วเนาะ อันนี้จะเห็นว่าเป็นน้ำที่3นะคะ น้ำก็เริ่มใสแล้วอันนี้คือเป็นน้ำสุดท้ายที่พลอยจะล้างแล้วนะคะ จากนั้นก็เอาเห็ดขึ้นพักไว้ในตะแกรงให้เขาสะเด็ดน้ำได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไป เดี๋ยวเราเอาเห็ดไปผ่าใส่หม้อเตรียมไปทำแกงเห็ดระโงกกันค่ะ เห็ดระโงกเนี่ยเวลาเอาไปทำแกงต้องผ่านะคะ ถึงจะอร่อย ถ้าไม่อย่างนั้นเครื่องปรุงจะไม่เข้าไปในเนื้อเห็ดเนาะ มันก็จะไม่มีรสชาติอะไรเลยนะคะ ไอ้ที่ตุ่มๆเป็นไข่นี่ยิ่งตัวดีเลยค่ะ สำคัญเราต้องผ่าให้เรียบร้อยนะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้1หม้อพอดีพอดีนะคะ หม้อเบอร์20 ถือว่าได้เยอะอยู่นะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเอาเห็ดไปต้มอยู่ในกระท่อมของเราเหมือนเดิมค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไป 200 ml นะคะ เห็ดไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะ เพราะว่าในเนื้อเห็ดอ่ะค่ะ ตอนที่เราล้างอ่ะ เขาจะอมน้ำเยอะมากๆ เราใส่น้ำแค่นิดหน่อยพอค่ะ พอต้มไปเห็ดก็จะคายน้ำออกมานะคะ น้ำต้มเห็ดก็จะเยอะโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ระหว่างรอหม้อเดือดนะคะ เราก็มาเตรียมตำข้าวเบื่อที่จะใส่แกงเห็ดกันค่ะ พลอยจะแกงเป็นสูตรน้ำใสนะคะ แกงแบบบ้านๆ ทางบ้านพลอยเลยค่ะ เขาจะทำแกงเห็ดกันแบบนี้ พอตำข้าวเบื่อเสร็จวันนี้พลอยไม่ละลายข้าวเบื่อนะ ก็ยีๆให้เป็นผงๆ จากนั้นก็เทลงหม้อที่เดือดปุดๆแบบนี้เลยค่ะ ปรุงรสต่อด้วยเกลือป่นแล้วก็ผงชูรสนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ แกงลาวขาดไม่ได้ พอทุกอย่างสุกก็ใส่ใบ ใส่ผักขะแยงลงไปค่ะ จากนั้นก็คนเลคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้าน้ำเข้าเนื้ออย่างทั่วถึงนะคะ กะว่าผักขะแยงสุก จากนั้นก็ปิดแก๊สแล้วก็ยกลงได้เลยค่ะ มาค่ะ เตรียมจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ แกงระโงกเหลืองสดๆจากธรรมชาติของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากลองชิมก็ไปหามาลองกันได้ค่ะ แต่อาจจะไม่ได้ดอกสดๆแบบนี้นะ อาจจะได้เห็ดต้มน้ำเกลือ แต่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ สำหรับเมนูนี้พลอยก็บอกว่าแซ่บอีหลีเด้อ